ทาม
ยังไงครับคุณเจ้าบ่าว
ผมไม่รู้ว่างานอื่นเป็นไงนะแต่ว่างานนี้เจ้าสาวแต่งตัวรอเสร็จแล้ว
ตื่นเต้น
<laughs> คือเจ้าสาวเสร็จก่อนแล้วอ่ะ
มีคนจะร้องไห้แล้ว
โอ้ซึ้งใช่ไหมคะ
เห็นเจ้าบ่าวหล่อเกิน
อ๋อตายแล้ว นี่คือพี่อัดของเรานะฮะมาแต่งให้ถึงนี่เลย
แปลงร่างแล้ว
โอเค ลุยค่ะสุดยอดจ้ะ
เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ
หลับไม่น่าเชื่อเพราะโคตรเหนื่อยเลย คือตอนแรกกลัวว่าจะนอนไม่หลับเพราะว่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยสรุปน่าจะหลับก่อนใบชาด้วยมั้ง แต่ก็หลับก่อนใบชาตลอดอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวประมาณตอนนี้ประมาณ 5:20 แล้วเดี๋ยว 5:30 เนี่ยทีมงานจะมารับ แล้วก็ลงไปเตรียมด้านล่างเพราะว่าเรามีพิธีสงฆ์ตอน 6 โมงเช้าซึ่งเราก็ดีลกับหลวงพ่อไว้แล้วว่าขอสวดเร็วๆโอ้ สวยเนาะสวยเนาะ
เมื่อกี้เจ้าสาวก็ชมไปแล้ว
เหรอ
เอออ่ะ
เนี่ย
เจ้าบ่าว
โอ้โหนี่ก็แบบสวยแบบสุดยอดนี่
รายการมาก
สวยมากรายการเขาบอกว่าเหมือนรายการมากใช่พอดีคนทำเป็นแบบทำรายการนะ
เล็ก
เป็นรายการ
เออขออยากเห็นตุ้มหูบ้างอะ
เอาดิหยิบมาเลย อีกหลายคู่
เห็นได้ไหม
ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะง่วง ง่วงมากกว่าตอนนี้
เมื่อคืนนอนหลับ
<laughs> อยากนอนนอนแต่นอนหลับดี
เมื่อคืนนอนหลับ นอนหลับดี
<laughs> กินอิ่มนอนหลับ
เออต้องอย่างนี้
<laughs> ใช่ เป็นไงคะ
ปัง
<laughs>
เนี่ยฝั่งนี้เนาะใช่ไหมฝั่งนี้เนาะต้องแบบ
เป็นพิธีกรเนาะ
นี่โชว์นี่ต้องแบบนี่จับแหวนใช่วันนี้ใช่ไหม
มองมองฝั่งนู้นครับ
ตอนนี้เหรอเขาให้ถ่ายภาพเดียวก่อนฮะกำลังเตรียมจะตั้งขบวนขันหมากรู้สึกว่ามาถ่ายงานอันนี้คือสูตรที่เราแบบจัดสรรให้
ซึ่งมันตัวที่สอง
ซึ่งวันที่สองตอนแรกสีมันคล้าย
เพราะว่าตัวแรกเนี่ย
สีเดียวกับมึงเลยจ้าตอนแรก
ชุดเจ้าบ่าวเกินไป แม่งเดี๋ยวมีเจ้าบ่าวหลายคนถ่ายรวมก่อนไหม
โอเคครับ มาขอทุกท่านเลยครับผม นะครับ พร้อมนะครับ มองกล้องหัวหน้านิ่งก่อนหนึ่งภาพนะครับผม นับหนึ่งสองสามขอล้วงกระเป๋าที่ผมมือถือทุกคนเลย
วินาทีต่อไปคือ
เดี๋ยวเราจะแห่ขันหมากกันครับ โอเคขบวน
เฮ้ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ยังยังยังเราลุ้นว่ามันจะถ่ายไหมนี่ขันหมากเรา
ยังนะ ไหน
ร้องเพลงด้วย โอเคครับ โอเค 1 2 3เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ มันจบพอดีเลยเนาะ
ที่จะร่วมกันบอก แขกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาหรือยังคะ 7:19 นาทีแล้วค่ะ คุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวรับพานสินสอดจากเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาวในวันนี้คุณหมอใบชาแพทย์หญิงศิโรลยาสุทธิพงษ์เกียรติ ปรบมือค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติปรบมือกันค่อนข้างบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า น้องๆน่ารักมากๆจริงๆค่ะ เชิญนะคะบ่าวสาวของเรา แหวนขึ้นมาแล้วค่อยๆหยิบแหวนออกมานะคะ เจ้าสาวสวมให้ช้าๆนะคะ เดี๋ยวรอกล้องนิดนึง เชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ หวานมากๆทีเดียวค่ะ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอเวลา <laughs> ก็กรีดมือเราน่ะ <laughs> ค่อยๆสวมช้าๆค่ะ ยิ้มหวานให้กันนะคะ มองตากันหน่อย น่ารัก เย้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ 2 1 เย้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น่ารักจริงๆ พอไหมคะ พอแล้วต่อไปค่ะ ทานไข่ค่ะ ทานทั้งคำในคราวเดียว <laughs> อย่าทำหน้าแบบนั้น <laughs> ค่อยๆเลยนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นการหยอกเย้ากันในครอบครัวนะคะ เจ้าสาวจะต้องใช้มือป้องแล้วนะคะ เชิญค่ะ ฝ่ายเจ้าบ่าวจะเย็นๆสาวนะคะ
เหนื่อยไหม ปวดขา
อ่าฮะ
นั่งพับเพียบ
ขา
ไม่ได้ซ้อมนั่งพับเพียบมา ก็เลยแบบ
แต่ว่าเขาไม่มีแต่ว่าเขาแบบไม่มีปาก
เออเหนื่อยไม่ครับ
มันสิ้นเยอะเลย
นึกว่าแบบว่างานแบบนักดนตรีมา ตอนนี้เราจะทำพิธีส่งตัวครับรายงานข่าวจากห้อง 2301โอเค ตอนนี้ 10:30 ครึ่งทางแล้วนะฮะ คือตอนแรกนั่งไปแล้วแหละ แต่ว่าตากล้องบอกว่าให้ปลดกระดุมหน่อยให้แบบสร้างคอนเทนต์ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ประมาณ 10:30 ฮะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งพิธีก็คือยกน้ำชา ตอน 11 โมงแต่เดี๋ยวกะว่าจะลงไปละเพราะว่ายังไม่ค่อยได้คุยกับญาติๆเท่าไหร่ เมื่อเช้านี้เก็บภาพแล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ และนี่คือเจ้าสาวของเรา นะฮะ
รายการแบบเปิดตัวเหมือนรายการมาก
และนี่คือเจ้าสาวของเรา
เหมือนเซ็ตมา
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ กับการเป็นเจ้าสาวครั้งแรกในชีวิตฮะ
เฉยๆ
เหนื่อยไหมครับง่วงไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ
คิดว่าวันนี้ตัวเองแบบสวยไหมครับ
ก็สวยอยู่แล้วก็สวยอยู่แล้วก็สวยอยู่แล้ว <laughs>
บ่าวสาวทำไมนั่งเนี่ยครับ
วันนี้เรามีโต๊ะ VIP ครับ
<laughs>
นะฮะแล้วนั่งโต๊ะตรงนี้คือเขาจัดโต๊ะพิเศษให้เราเลยนะครับเผื่อแขกเนี่ยจะเดินออกหรือเดินเข้าก็จะได้เป็นเหมือน reception
นี่
สวัสดีครับอะไร
ประตูอยู่ตรงนี้
ขอบคุณมากนะครับอะไรอย่างเงี้ย เผื่อ
นี่ขนาดว่ารันตั้งแต่เช้ายังผ่องอยู่เลยนะ
ของเนาะใช่ไหม
อืม
เนี่ยขนาดรันแต่เช้าแคนแบบยังหล่ออยู่เลยอ่ะ อันนี้คืองานเช้าของเรานะฮะเดี๋ยวอีกทีนึงเนี่ยงานยักษ์เลยเพราะว่าจะเป็นช่วงงานค่ำเดี๋ยวเบื้องหลังเป็นยังไงเดี๋ยวรอไปดูกัน